น้องทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อผมว่าจะเปิดที่ปัดน้ำฝนเนี่ยแต่ว่าไม่รู้วิธีการเปิด ของตัว MU-X นะครับเปิดยังไงเนี่ยครับ
อ๋อรุ่นใหม่มันจะมีวิธีการใช้งานอยู่เดี๋ยวพี่แนะนำให้
โอเค
ที่ฉีดน้ำฝนของรถยนต์อีซูซุรุ่นใหม่จะอยู่บน ก้านปรับ เพื่อให้การทำงานฉีด ไม่เลอะกระจกด้านอื่นแล้วก็ทำงานได้อย่างทั่วถึงแต่เวลาเราดึงขึ้น จะติดตรงฝากระโปรงเดี๋ยวจะมีวิธีแนะนำเพื่อ ดึงก้านปรับขึ้นเวลาเราทำความสะอาดรถกดสวิตช์ AC 1 ครั้ง ดันก้านปัดน้ำฝนเข้าหาตัวค้างไว้ ที่ปัดน้ำฝนก็จะขึ้นมาหลังจากนั้น ดึง ขึ้น ตอนนี้เราสามารถดึงเพื่อทำความสะอาดกระจกได้นะฮะแต่มี ข้อแม้นะครับถ้ารถที่เป็นรุ่นที่มีที่ปัดน้ำฝนออโต้นะครับต้องดันมาที่ตำแหน่งปกติไม่ให้เปิดที่ตำแหน่งออโต้เพราะเปิดตำแหน่งออโต้มันไม่สามารถ ดันขึ้นมาได้นะฮะ ส่วนวิธีการดึงก้านปัดน้ำฝนลงมีดังนี้ พับก้านปรับลง หลังจากนั้นดันที่ปัดน้ำฝนเข้าหาตัวค้างไว้ ที่ปัดน้ำฝนจะอยู่กับลงสู่สภาพปกติ ใช้งานง่ายๆแบบนี้เองสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ต้องการให้พี่แผนแนะนำการใช้งานอุปกรณ์ต่างๆของรถสามารถแจ้งมาที่ใต้โพสต์